สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้พาทุกท่านมายังอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษนะครับพาทุกท่านมาชมมาดู ห้วยยางนะครับขุดลอกแหล่งน้ำห้วยยางเนี่ยครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งบ้านนี้อยู่ในอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษนะครับซึ่งเป็นเขาเรียกอะไรครับอ่างเก็บน้ำห้วยยางนะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวโอท็อปนวัดวิถีนะครับเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ ยาวไปโน่นเลยครับคุณผู้ชมครับยาวไปผมไม่รู้ว่ามันยาวไปถึงไหนนะครับแต่รู้แต่ว่ายาวเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมครับมี ศาลาริมน้ำด้วยเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเดินลงไปดูนะครับนี่ครับเขาก็จะทำทางเดินไว้แบบนี้นะครับ นี่คืออ่างเก็บน้ำห้วยยาง อำเภอห้วยทับทันนะครับจังหวัด ศรีสะเกษนะครับซึ่งก็ สวยงามทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ เขาทำสะพานนะครับ ทำสะพาน ลงไปยัง อ่างเก็บน้ำนะครับน้ำใสทีเดียวครับคุณผู้ชมครับเขาทำ สะพานเหล็กอย่างแข็งแรงเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลองพาทุกท่านเดินลงมาดูมาชมกันนะครับ มาเดินมาดูมาชมยังศาลาริมน้ำนะครับของอ่างเก็บน้ำห้วยยางครับคุณผู้ชมครับ มีจอกมีแหนเต็มเลยครับปลาน่าจะเยอะมากครับที่นี่ อ่ะเดี๋ยวผมจะมาดูนะครับว่ามีปลาเยอะขนาดไหนในนี้ ที่นี่คืออ่างเก็บน้ำห้วยยางอำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้เข้ามาที่นี่ก็ร่มรื่นทีเดียวครับ อ่าเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจได้ดีทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวโอท็อปนวัดวิถีนะครับเป็นหนองน้ำขนาดใหญ่ทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับสวยงามดีครับ อ้อมีนกด้วยครับผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะซูมมาให้ดูนะครับ อ่ามีนกด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะซูมมาให้นกดูอ่าซูมนกมาให้ดูนี่ครับ แม่โทรศัพท์มือถือผมนี่ซูมได้ ดีทีเดียวครับนี่ครับนกครับ อ่าลองซูมให้เต็มที่ดูซิ สิบห้าเอ็กซ์ สิบห้า เอ็กซ์ Optical Zoom นะครับของ เจ้าหัวเว่ยตัวนี้นะครับมาดูซิเห็นนกไหม อ่าเห็นชัดเจนเลยครับ สิบห้า เอ็กซ์ Optical Zoom ของหัวเว่ย พี สามสิบ Pro นะครับนกก็อยู่ไกลพอประมาณนะครับคุณผู้ชมครับ สวยงามนะครับอ่างเก็บน้ำแห่งนี้นะครับคุณผู้ชมครับ นี่คืออ่างเก็บน้ำห้วยยางนะครับคุณผู้ชมครับอำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษครับคุณผู้ชมครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม การรีวิวสถานที่ท่องเที่ยวโอท็อปนวัดวิถีจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ